Op four last stop standing. The defuser is now secured. The defuser is no longer in your possession.
I'm reloading!
Op four last stop standing.
Stabilizing ally!
Defuser is active, protected at all costs. Bomb has been located. One Op four remaining. Op four eliminated. Friendly mission. Op four last stop standing.
Last one. Nice.
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Need a torch.
One friendly operator remaining. Op four last operator standing.
สวยครับ
Op four eliminated.
แค่ไปงานแต่แก้โจทย์หนึ่ง ภาษาอังกฤษแม่งแค่ แผนพับอันหนึ่ง ไอ้เหี้ยพระพุทธแม่งทั้ง PowerPoint ทั้ง ยุบการแสดงเปลี่ยนไปเป็น ไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะเอาง่ายคืองานมันเยอะชิบหายเลย ทำแค่สามอัน
ตัว เฮ้ยมีตัวติดเคมอวู้ไอ้ส้นตีน
แต่แม่งแบบ
เคมอตรงนี้ดักกันตลอด
กลุ่มพระพุทธแม่งเหมือนกลุ่มคนแก่อะแม่งมีเวลากูไม่ขี้เกียจ
แคปเหรอ ขี้โมขี้โมตั้นแม่งขี้โม ตั้นขี้โมตั้นชอบโม
มัน มีช็อตหนึ่งที่กูไม่ได้เล่น
One Op four remaining.
Rainbow เล่นแต่ Call of Duty กลับมาเล่นก็ของปกติ skin ปกติ
เออตั้นขี้โม
ตอนนั้นมันอัปเดตอันนี้ว่าไอ้แซมฟิชเชอร์แล้วมันรีไอ้นี่เอา
เออ ใช่
scope ใหม่
ใช่ขี้โม
ที่แบบเปลี่ยน เปลี่ยน เอคอกเป็น
Op four last operator standing.
ใจร้อน
One down.
A bomb has been located by Op four.
แพ็ปปิดแฮนนะครับ
Op four, last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
สุดยอด
เฮ้ยมันมีตัวดักมีตัวดักมีตัวดัก
เออ เออ
ดรอปดรอปดรอป
ลุกไหนวะ ใครอรุณีใน site ลุกอยู่นอก site อ้าว ตาย
สวย ชั้นสองเคลียร์เลย ตั้นตั้นเล่นรูได้ปะตั้นเล่นรูได้ปะ
มึงระวังออริกนะเว้ยเออออริก
สวย เฮ้ย defuse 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 สวยตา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 ยเนี่ย
สวยตาย เวียนระวังระวังเออ
เฮ้ยนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องไม่ต้องอะไรตั้น
You have been spotted by hostiles. Fall back.
สวยมาก ปอนปอนมันมันตัวไหนวะ ตั้นตั้นเออตั้นเล่นข้างบนเลยมุมได้เปรียบตั้นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ็ดมาแล้วเอ้ยเอ็ดมาแล้วเอ็ดเอ็ดปอนตั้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 น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
What the fuck โอ้มันห้อยอยู่เหี้ยมันห้อยอยู่ฮีโร่ห้อย อย่าพีอ๋อสวยก็ ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
เอาไงดีวะ
มีมิล่าปะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้เหี้ยเฮ้ย ในท้ายสองตัวเลยมุมหลังโต๊ะไอ้เหี้ย
ตัดตัดตัดเออสวยชั้นสองตัว
ใช่เหรอมีเหรอ
เออเออ
บอลเพิ่งเปิดยังเพิ่งเปิดเปิดเดี๋ยวกูนำ
มาเพื่อผิดครับ
เดี๋ยวกูนำเองโอเคสวยตั้น
เฮ้ยรู้ไฟสวยเฮ้ย
เฮ้ย สวยเอาว่ะเปิดอันติ
เนี่ยบีบีมึงเข้าเลยเข้าเลย
ข้างบนไหมล่ะ ฮัลโหลมันฟักเกอร์
One friendly operator remaining.
ชุบดิชุบดิชุบ
มายิงตีมึง เอ้ยสวย
Op four eliminated.
ไอ้หนุ่มมันก็เก่งใช้ได้
ฮัลโหลบัตฟักเกอร์ ตัวท้ายเอ้ย
Remaining.
สวยมากตั้น
สวยแล้ว
Friendlies victorious.
สวยสุดยอดว่ะโคโคนัทว่ะ
Hostiles eliminated.
ปิดประตู ดูแมว ปิดประตูตีแมวเนี่ย เย้ มีปะ
เราไม้เจ็บมากข้างข้างหน้าเลย
เฮ้ยดูแถวบันไดแดงให้หน่อย
บิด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  โอ้ยไอ้เฮ้ย
เข้าไปแล้วเหรอเข้าไปแล้ว
ประตู
เหรอ
One friendly.
Marking, mark. Map, map on ping, maybe.
Don't have anyone inside.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Ash one, oh my god, my ammo got finished. Ash has one H P. Nice, Ash dead.
A bomb has been located by Op four.
ไหนวะไอสัตว์บอกส่งข้อความ ไม่เห็นจะได้เลยเอ้ยอย่าแบนขับเฮาเออขับเฮาแมป มันง่าย ตั้นไม่เห็นมีเฮียอะไรเลยไอสัตว์เพื่อนเข้าเข้า Discord หน่อยครับเสียงโคตรเข้มอ่ะเออรู้จักพี่บูมปะเออเข้า Discord หน่อยครับเพื่อนผมส่งไปแล้วครับอืม นะเข้า Discord หน่อยนะ ไอสัตว์แล้วส่งมาทางไหนวะเนี่ย ไอเฮียมันส่งมาทางไหนวะ อยู่ไหนครับหาไม่เจอเลย ตั้น <laughs>
Op four, last stop standing.
ไอ้เหี้ยไหนวะไอ้สัตว์
Friendlies victorious.